ผมก็มั่นใจในในพระหลวงพ่อพรหมครับผมก็วิ่งสวนเข้าไปเลยครับ
อืมเข้าไปทำไมอ่ะ
คือเราคิดว่าพระเราดีครับเราก็วิ่งสวนเข้าไปข้างๆรถเลยครับคือไปไม่ได้ข้างๆทางมันจะเป็นพวกรถจอดกระถางต้นไม้อะไรเต็มไปหมดเลยครับก็ไปไม่ได้ผมก็เกาะมือซ้ายเกาะสิบล้อมือขวาก็บิดคันเร่งไปด้วย
แหม่
พอพอถึงจังหวะผมก็ก็พุ่งไปเลยครับพุ่งไปเลยคือไม่สนใจเลยเลยก็พุ่งผ่านสิบล้อไปเลยโดยไม่ไม่โดนอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยครับ
อืม
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีสวัสดีครับอ่าคุณหลิวเตอร์หัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่โทรมาจากไหนเนี่ย
นนทบุรีครับ
โอ้นนทบุรีเนี่ยคนบ้านเดียวกันอีกแล้วเนี่ยโอเคมีเรื่องราวอะไรจะเล่าให้พลฟังครับผม
ผมจะเล่าปาฏิหาริย์พระหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ
หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเหรอเอาเอาผมอยากฟังอยู่
ใช่ครับ
ผมอยากฟังอยู่ อ่าอ่าอ่ามาเลยเรื่องมันเกิดขึ้นยังไงครับหลวงพ่อพรหมรุ่นไหนเป็นพระเครื่องของท่านเหรอ
ใบสาเกครับปีหนึ่งสองครับ
อ๋อใบสาเกปีหนึ่งสองอ่าอ่าอยากรู้เรื่องราวมายังไงเป็นยังไง
คือเมื่อแปดปีที่แล้วครับผมผมทำงานนะครับขับรถโม้ปูนนะครับ
อ่า
แล้ว ทุกคนขับรถโม้ปูนเนี่ย จะต้องมีค้อนนะครับค้อนใหญ่ๆครับประมาณห้าหกโลครับไว้ไว้ทุบปูนที่โม่นะครับ
ทุบทำไมอ่ะ
ก็คือ เศษปูนมันเกาะครับที่โม่ครับ
อ๋อโอเคต้องมีปูโม่ไอไอค้อนใหญ่ๆไว้ทุบไอเศษปูนออกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคแล้วไงต่อครับ
แล้วผมก็ปีนขึ้นไปขึ้นไปทุบปูนที่โม่นะครับ
อ่า
ค้อนค้อนเนี่ยมันแฉลบมาโดนมาโดนนิ้วโป้งครับ
อ่าอ่าไปปีนขึ้นไปทุบฉลับมาโดนนิ้วโป้งอ่าเป็นไงครับ
ก็ไม่ไม่เป็นอะไรเลยครับนิ้วนิ้วไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บไม่ไม่เป็นอะไรเลยโดนเต็มๆครับ
โดนเลยเหรอโดนนิ้วโป้งเลยเหรอ
ใช่ครับโดนนิ้วโป้งเต็มๆไม่เป็นอะไรเลยครับ
อ๋อเราต้องขึ้นไปทุบเองไหมพวกเนี้ย
ใช่ครับต้องปีนขึ้นไปทุบเองครับไม่มีใครทุบครับ
อ๋อก็เลยแล้วเราห้อยหลวงพ่อตะหลวงหลวงพ่อพรหมใบสาเกอันเดียว
องค์เดียวเลยครับเพราะว่าองค์เล็กครับห้อยง่ายดีครับไม่ใหญ่
อ๋อเฮ้ยเขาเล่นกันนะใบสาเกเนี่ยเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
ครับครับ
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคแล้วก
แล้ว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 ก็มีครับ
็ ครับอ่าว่าเลยครับว่าเลย
คือทีเนี้ยผมผมก็รู้สึกว่ามั่นใจครับ
อืม
ขับรถก็ไม่เคยมีมีอันตรายอะไรเลยอะไรเลย
อืม
ตอนเย็นเนี่ยผมต้องต้องกลับบ้านทางทางบางกรวยครับ
ครับ
บางกรวยที่หลังการไฟฟ้าครับ
ครับครับ
พอขับรถขับขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับ
อืม
ก็มีรถสิบล้อเนี่ยครับซอยในบางกรวยมันจะแคบนะครับ
แคบมากแคบมากผมผ่านบ่อย
ใช่ครับ ก็มีรถสิบล้ออยู่ข้างหน้าครับ
ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นพวกกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ที่ติดติดรถสิบล้อเต็มไปหมดเลยครับ
อืมอืมอืม
ผมก็มั่นใจในในพระหลวงพ่อพรหมครับผมก็วิ่งสวนเข้าไปเลยครับ
อืมเข้าไปทำไมอ่ะ ไปเทสงานเหรอ
<laughs> วิ่งวิ่งสวนเข้าไป วิ่งสวนคือคือคือเราคิดว่าพระเราดีครับเราก็วิ่งสวนเข้าไปข้างๆรถเลยครับ
อืม
เพื่อเพื่อจะแซงแซงสิบล้อครับ
อ๋อเราจะแซงสิบล้อ
ใช่ครับ
คือว่าก็ในใจก็คิดว่าไอ้พวกมึงมาต่อตูดทำไมวะนี่เดี๋ยวกูทำให้ดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็คือพวกมอไซค์ก็ไม่กล้าไปครับผมก็พุ่งไปเลย
อย่าบอกนะ
แล้วก็ไปติดอยู่ตรงกลางรถสิบล้อครับคือไปไม่ได้ข้างๆทางมันจะเป็นพวก รถจอดกระถางต้นไม้อะไรเต็มไปหมดเลยครับก็ไปไม่ได้ผมก็เกาะเกาะกับสิบล้อไปเลยครับ
อืม
มือซ้ายเกาะสิบล้อมือขวาก็บิดคันเร่งไปด้วย
แม่
พอพอถึงจังหวะผมก็ก็พุ่งไปเลยครับพุ่งไปเลยคือไม่สนใจเลยเลยก็พุ่งผ่านสิบล้อไปเลยโดยไม่ไม่โดนอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยครับ
อืม คือผ่านสิบล้อไปคือเกาะสิบล้อแล้วว่าถึงจังหวะก็แซงปื๊ดไปเลย
ใช่ครับโดยที่ข้างๆทางก็มีของขวางเต็มไปหมดนะครับข้างๆครับ
แล้วเราไม่โดนเฉี่ยวอะไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเลยครับปกติน่าจะล้มแล้ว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 ล้อหลังก็น่าจะทับเราตายไปแล้วครับ
เอาแล้วเราทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะ
ก็ผมคิดว่าพระผมดีครับผมก็วิ่งไปเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่อย่าเลียนแบบนะอันนี้อย่าเลียนแบบโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากพระดีเลย ทุกวันนี้ก็ยังใช้ติดตัวอยู่เนาะ
ไม่ไม่ได้ใช้แล้วครับผมผมไปเจอในในหนังสือผมก็เลยไม่ได้ห้อยแล้วให้แฟนผมห้อยแทนครับ
อ๋อทำไมอ่ะไปเจอหนังสือคือ
ก็หนังสือเขาเขียนว่า หลวงพ่อพรหมเนี่ยกันได้ทุกอย่างครับเสกเสกกันได้ทุกอย่าง
อ่าแต่การปากคนไม่ได้
คงกระพันแคล้วคลาด แต่กันคนอิจฉาริษยาไม่ได้ครับผมก็เลยเลิกห้อย
ใช่ใช่ใช่หลวงพ่อเขาเขียนไว้เลย
ให้แฟนให้แฟนผมห้อยแทนครับ
อ๋อแสดงว่าเราก็กะว่าให้แฟนเราเนี่ยไป test ของเหมือนที่เรา test เหมือนกันไหมไง
แฟนผมก็มีประสบการณ์ครับขายเขาขายของครับขายของชำครับ
อ่า อ่าอ่า
ทุกวันเนี่ยเขาจะต้องแช่พวกขวดเบียร์ โซดาครับ
อืม
เวททิ่มเข้าไปที่ที่ถังน้ำแข็งครับขวดเบียร์กับโซดาครับ
อืมอืม อืม
แล้วขวดเนี่ยก็แตก แตกเป็นปากฉลามครับสวนมือขึ้นมาเลยครับเวลาเขาเขาทิ่มทิ่ม
ระเบิด
ใช่ครับทิ่มขวดลงไปครับ
อืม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 
มือก็ไม่เป็นอะไรเลยครับ
ห้อยหลวงพ่อพรหมองค์เดียวกัน
ใช่ครับผมเอาเอาพายเขาห้อยครับ
โอ้โหต้องไปเอามาห้อยแล้วกูไม่ขายแล้วกูค่อยจะเคาะประมูลอยู่อันนึงเนี่ยเออก็หลวงพ่อพรหมนี่เก่งมากเก่ง
บางทีโซดาโซดาขวดใหญ่ๆครับ
อืม
แช่เข้าช่องฟิต มาร้อนๆไปเจอช่องฟิตเย็นๆก็ก็ระเบิดใส่หน้าครับ
เข้าใจ อืมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของหลวงพ่อพรหมเนาะอันนี้ถือว่าปาฏิหาริย์เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
อืมก็เราก็เลยมั่นปกติเป็นคนนนท์หรือว่าเป็นคนนครสวรรค์ครับ
เป็นคนนนท์ครับ
เป็นคนนนท์แต่ว่าแล้วไปรู้จักพ่อพรหมได้ไง
ก็พระเนี่ยพ่อผมให้มาครับ
อ๋อคุณพ่อให้มา
ใช่ครับ
ได้โอเคก็เป็นประสบการณ์ที่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะเอาไปห้ากะโหลก โอเค
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะจะโทรมาเล่าใหม่นะครับ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมส่งของที่ระลึกให้นะ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณหลิวเตอร์หัวครับ เออไม่ต้องไปเทสของแบบเขานะขอร้อง จริงๆเออใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ขยายคำว่าใช้วิจารณญาณใหญ่
โอเค
แท็ก สถาบันการันตี และประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม